รีวิวปาร์ตี้กับคนบราซิลเลยว่าปาร์ตี้ที่บาราซิลมาสุดเกินไปมากตอนเนี้ยสวัสดีคนใช้บายบายใสวัสดีค่ะุวันนี้สวยเชียววันนี้นะคะมินคันกำลังจะไปปาร์ตี้บาร์บีคิวกับเพื่อนชาวบราซิลนะคะเป็นเพื่อนที่เราเจอกันเมื่อปีที่แล้วและปีนี้เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วก็ไปปาร์ตี้กัน เป็นปาร์ตี้วันอาทิตย์นะคะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมของคนบราซิลเลยนะที่เขาจะย่างเนื้อย่างนั่นย่างนี่กินกันตอนวันอาทิตย์นะคะแบบชิลๆแล้วเขาก็ชวนเราไปด้วยตื่นเต้นจังเลยอ่ะนั่งรอเพื่อนอยู่หน้าบ้านนะคะแล้วเราก็เจอมาเป็นแก๊งเลยนะแบบแก๊งใหญ่มาก <c oughs> เรามาถึงแล้วนะคะไฮไฮ Hi from Brazil, welcome to our barbecue. <laughs> Go. Hi. Hi. Oh, what's this? Beer! Beer? Is a beer! Yeah? For you! For me? Already? Already? Cheers! Really? Really? Really!

เยอะมากเยอะมากมากกูต,ตายแน่วันนี้ไม่เมาไม่กลับนะคะเราซื้อของฝากจากอินเดียมาฝากเพื่อนนะคะเป็นพระแม่ลักษมี

บรว i ้ย like. yeah, like nah. no? cool. o ุแ wow, yeah. you know, uh, yeah. ั t o e บวันนี้เราจะมาทำคายบริงะเป็นเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มของบราซิลที่ดังมากนะคะคายเบริงะอยู่เ r Here Ah oh, yeah Ah, bread. garlic bread this this is good from Brazil best of the barbecue okay. the best garlic bread เขาบอกว่าคือ the best นะคะ garlic bread ที่สุดนะอันนี้มาทำไคปริงานะคะเป็นเครื่องดื่มของบราซิลที่ดังมากแล้วก็ฮิตมาก what is c a i p i r i at h a look at here Sorry. O are do Chuva. Ready? My baseball bat! What do you post first? post first? Sugar. Lemon. Okay. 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 You know? Lemon? Cachaça. cachaça, Brazilian cachaça. Brazilian cachaça. Brazilian cachaça. Cachaça, we just have in Brazil. <laughs> yeah, yeah, yeah. I tried one really strong. Yes. No, no, no. no, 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 no. Now you mix shake the it, baby. shake. Shake, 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 <laughs> shake, it. shake. Shake it! Shake <laughs> it! Look at him! Aesthetic! Aesthetic guy! He is very beautiful. My friend Kyle is very beautiful. <laughs> <I'm trabalhando. laughs> really <laughs> is really <Brazil. Yeah>. beautiful. <laughs> <laughs> Ah, Oh, cria! não é nada? Ah, delicioso. Ami? Uh, yes. Obrigada. Siberia. Oh! Que delícia! Que delícia! Que delícia! Garlic bread. Garlic bread. เราจะมาลองขนมปังกระเทียมกันนะครับอืมสกึกสกึกอร่อย It's not good. It's very good. <laughs> It's very good. Yeah. Why? Yeah. <Try. laughs> Thank you. o b r i g a d a ะอืมกินเด็ดเ i ยสิกินเ เรามีพูอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นไปใส่บิกินี่ละฉันชอบปาร์ตี้นี้ตั้งแต่บอกว่ามีบิกินี่ How do I say your name? Min Min Yes w h a o u m b i a n a b i a n a Yes Thank you Obrigada นอยงนอยงบราซิลเคมา เค็มมากแม่เกลือล้วนนะคะเค็มมากแต่ว่าคนบราซิลชอบกินเค็มเพราะว่าเขาใส่แต่เกลือสาประเทศริมสระที่บราซิล เบียร์วอดก้าเหล้าขาวมาดูกันนะคะว,ว่าเราจะรอดถึงปลายตรงไหมคนบราซิลปาร์ตีดมม้ดุม,มากดุม,มากเฮๆ เป็นไก่ที่บินคันเตรียมมานะคะเราหมักมาจากบ้านแล้วใส Lock ่พริกใส oh, ่อะไรเรียบร้อยเผ็ดๆเดี๋ยวจะให้คนบราซิลชิมไก่มินคันนะคะบ้านออบริกาดาไส้เกี๊เดนาตาออบริกาดาเดนาตาอาวบรั่งเรดิเราจะให้คนบราซิลชิมนะคะว่าไก่หมักสูตรประจักประเทศไทยนี่ยมันเป็นยังไงใส่พริกไปด้วยนะลังโก้ออปปิเมนด ปาร์ต yeah. mm ี hmm. like ้เริ่มตอนเทียงนะคะตอนนี้ไปตอแล้วเมาแล้วกินเหล้าเยอะมากเ้ยเหมือนฝนจะตกนะคะชอ e n ง h ูชอเวช o เว e ชอเวงชอเว e n อเวง Binks. chover chover ver oh, chover chover so <laughs> chover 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 rainy diz <laughs> digo chover. ok tô no guioca Sí, home, Brazil. Brazil is the best. The best, okay. the, best. the best I, love Brazil. Brazil. I am Brazil I'm speaking of steel and I say it. Brazil is the best. The best, yes. Woo! Oi el Stockholm So cool! I'm gonna next. ยี่สิบใไหขออมริกันอ่ะตอนนี้ฝนตกนะคะ Sua da cabeça ao pé. ใ,ใจเสมอนะคะปาร์ตี้ในบราซิลก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเสมอตี่โมงครึ่งแล้วคือเมาแบบกูจะตัดคลิปนี้ยังไงให้มันได้เป็นคลิปที่ตัดยากมากเพราะว่าถ่ายตอนเมานะคะเวง Are you drunk I drank very much <laughs> Everybody drunk I know I came here just for eating <Yeah. S 1> ตรงที่กินอะ่ะคือมันไกลามากนะคะ มีฝั่งนูน้นคือว่าฝั่งนูน้นน่ะเป็นปาร์ตี้ฝั่งนี้เป็นย่างเนื้อใช่ไหมแล้วคนไทยอย่างเรามันก็ต้องมากินอยู่แล้วกูเลือกกินโอู้ยกรีว่าจะยูก are you grilling mm. เอาเกินย a r d hard yeah hard า h c าร์ k ไอ้ e a r t เอาชิมายแล้วทำกินคันเตรียมบล็อกบล็อกพีชมา ไตเลนจิ Just the ่บ I ไตโดนใช t ไ e เลนจิ Brazil, my, ่บาซิบาร์บีควที่บาซิลกคือหนักมากว้วและสุดมาว่านะคะตอนนี้พิ่งไปอวกมาเมื่อกี้คือแบบว่าวิ่งไปอ้วกมานะคะเราบาซิลแรงมากตอนนี้ไม่ไหวแล้ว everybody drunk a ทุกคนดื่ม y ช่ดื่มและบ้าฉันดื่มด้วยดูเรื่องเม่อายเป็นปาร์ตี้ที่สนุกมากตอนนี้คือรอแดกอย่างเดียวตอนนี้คือมีเนื้อแล้วก็มีเนื้อที่กำลังย่างอยู่นะคะตอนนี้เรากำลังรอเนื้อที่ย่างอยู่ในที่สุดเนื้อหมูของเราก็มาแล้วนะคะ o m ม่ก oh so ็ไม่พ o คุณ s o b u r สุดตอนนี้ถ้าไม่มีคลิปหลังจากนี้แปลว่าพวกับตอนนี้เมามากนะคะถ้าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก็ไม่ต้องตกใจบายบาคกณเมามากตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะปาร์ตี้ยังไม่จบ เลยบ้านนะคะว่าก็ยังเมาอยู่เล้ยวปาร์ตี้ที่บาซิลประสุดเกินไปมากตอนเนี้ยุณเมาอย่นุนตพวกเมาจะตวกเมากระชิบหาเมากระเพเมากันเอไห้ไห้ยิ่งฉกำลงจะหัไทยแลนด์จีไทยแลนด์จีไไทยแลนด์ people yes are you okay yes are you okay I'm, I'm, to the fine. I'm fine. Tudo bem? I'm fine. Tudo bem? Eu vou falar em português um pouco. I speak English, I speak German, I speak everything. Suadi. Suadi. Khon Thai. Khon Thai. Oh, wow. what? I'm thai. What you talking? Hello Thai people. Suadi. Khon Thai. Oh. oh, you're so cute. Good job. Bye-bye, Khon Thai. Bye-bye, Khon Thai. Bye-bye kha. Bye-bye I learned quickly. <laughs> okay, goodbye, goodbye. Let's go. Ciao! Finish party in Brazil! Bye! Guys, bye, bye, bye! Ciao, ciao! Ciao, Oh, bye bye, bye bye, you